สวัสดีนะคะ พบช่องน้องอันดาอันดามันนะคะ วันนี้ เป็นวันที่น้ำไม่ไหลนะคะ วันนี้ <laughs> วันนี้เราอาบแห้งเลยนะคะสระแห้ง คุณยายศรีไพรนะคะ อายุ ห้าสิบเจ็ดปีแล้ว คุณยายแก่สุดเลยนะคะ แต่ว่าดูท้องนะคะ คุณแม่ วันนี้น้ำของเราไม่ไหลนะคะ เราต้องใช้ไม้กวาดเอานะคะ ตอนนี้ น้ำบนเขาไม่ไหลแล้ว วันนี้อาบแห้งเลย คุณยาย <laughs> น่าสงสารยายดู <laughs> ดูพ่อควานนะ โอ้ย เอ็นดูยายนะคะ ตอนนี้ดูว่า <laughs> มองขวามองซ้าย มองซ้าย มองขวายายยังสวยเหมือนเดิมนะคะ ถึงไม่อาบน้ำ
ฝนก็ฝนก็ตกครับแต่น้ำไม่ไหล
ฝนตกแต่น้ำไม่ไหลนะคะพ่อควานบอก ไปแล้วไปแล้ว คุณยายไปไหนเออไปรอทำงานนะคะออกกำลังกาย ดูดูก้นคุณยายอุ้ยใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ ไปแล้วไปแล้วเตรียมตัวทำงานนะคะ คุณยายมาช้าวันนี้น้ำหมดเลยนะคะ วันนี้ อันนี้ก็เข้าที่นะคะ เราจะทำงานเรามารอรับนักท่องเที่ยว นี่ค่ะที่คุณยายทองจันทร์นะคะ ก็ ยืนรอกินหญ้านั้นพี่นาเดียนะคะ เราก็รอกินผลไม้ ยืนรอรับนักท่องเที่ยวกันนะคะ คุณยาย คุณยายด้วยว่าตูดสวยจังเลยนะคะยายนี่ตูดบานเบ้อเร่อเลย วันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ชาวช้างของเรา อันนี้ น้องใบเฟิร์น เอาเอาคุณยายเป็นไร คุณยายคันแล้ว อ๋อดูนะคะ วันนี้คุณยายรู้หน้าที่เลยนะคะ ต้องรอนักท่องเที่ยวตอนนี้ตอนเช้า ใครมาก่อนได้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะตรงงานมาหลายปีแล้ว อ๋อสับปะรดอย่างนี้เรามีสับปะรดด้วย นี่นะคะต้นสับปะรด กองเบอร์เทอร์เลย สับปะรดพร้อมช้างพร้อมนะคะนักท่องเที่ยวพร้อมหรือยังเนาะ นี่นะคะ เราก็จะมีต้นสับปะรดให้น้องทานทุกวันเลยนะคะกองเบ้อเร่อเทอเลยนะคะ ที่นี่ก็จะถูกกว่าที่สุรินทร์นะคะเราก็จะอยู่กันได้หน่อยนะคะ อาหารก็พร้อม อันนี้น้องใบเฟิร์นนะคะพร้อม หญ้าพร้อม แต่พ่อควาน ยังไม่พร้อมนะคะดูหน้าตา สงสัยหิวข้าวกันนะคะ นี่คุณยาย
เราไม่ให้ช้างทำงานอย่างเดียวนะครับเราให้ช้างกินอุดมสมบูรณ์นะครับ
เออแล้วไงช้างกินแบบอุดมสมบูรณ์เลยนะคะควานบอกนะคะพ่อควานยายสีไพร
อาหารอาหารเพียบพร้อมนะครับ
ผลไม้ไม่ได้เลยนะคะยายสีไพร
ไม่ได้กินแต่ผลไม้ครับแต่อาหารพอได้กินครับ
คิวต่อไปนะคะคิวที่ซักแห้งนะคะวันนี้ไม่มีน้ำ เราต้องไป อันดาเป็นไร อันนี้ช้างนะคะเดินมาแต่ว่าด้านหลังคงจะเป็นเต่า อันนี้น้องปุกกี้ไปแล้วนะคะน้องปุกกี้ไม่มีน้ำอาบวันนี้ <laughs> อันนี้แซนดี้นะคะอันนี้ไม่ใช่ช้างนะคะพ่อควานเต่านะคะ เอาพ่อควานเลี้ยงเต่านะคะพ่อควานเราเลี้ยงเต่า ดูนะคะ <laughs> เหมือนเต่ามากเลยน้องปุกกี้โอ้น้องแซนดี้นะคะ เดินเรียงกันไปแล้วนะคะตอนนี้ ไม่มีน้ำอาบกันเลยวันนี้ รอสายๆแป๊บนึง เปิดเปิดเปิดดูไหลมายัง
ได้ถือไว้สมอง
ไม่เขาปิดจมูก
นี่มันลายอยู่
เออ ไหลเพราะว่าปิดตะพุดไว้แป๊บนึงไปอาบข้างบนกันนะคะ ไปแล้วอาบน้ำแล้ว เออเพราะว่าปิดข้างล่างอาบข้างบน วันนี้จะได้อาบสายนี้สายเดียวนะคะว่าปิดด้านล่างไว้ก่อนเพราะว่าน้ำ ไม่ทันกันนะคะตอนนี้ โอ้ยกินแบบอร่อยมากเลย อาหารสมบูรณ์มากเลยนะคะได้ทำงานแล้วก็ต้นสับปะรดก็จะกองใหญ่เป็นพิเศษนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่สนับสนุนด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทางช่องน้องอันดามันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ